มาระโกบทสุดท้ายครับบทที่16การฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูและเหตุการณ์ที่ติดตามมาครั้นวันสะบาโตล่วงไปแล้วมารีชาวมักดาลา มารีมารดาของยากอบและนางสโลเมซื้อเครื่องหอมมาเพื่อจะชโลมพระศพของพระองค์เวลารุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์พอ ดวงอาทิตย์ขึ้นเขาก็มาที่อุโมงค์และพูดกันว่าใครจะช่วยกลิ้ง ก้อนหินออกจากปากอุโมงค์เมื่อเขามองดูก็เห็นก้อนหินนั้นกลิ้งออกแล้ว เพราะเป็นก้อนหิน โตมากครั้นเขาเข้าไปในอุโมงค์แล้วได้เห็นหนุ่มคนหนึ่งนุ่งห่ม ผ้ายาวสีขาวนั่งอยู่ข้างขวาผู้หญิงนั้นก็ตกตะลึง ฝ่ายคนหนุ่มนั้นบอกเขาว่าอย่าตกตะลึงเลยพวกท่านทั้งหลายมาหาพระเยซูชาวนาซาเรต ซึ่งต้องตรึงไว้ที่กางเขนพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว พระองค์หาได้ประทับที่นี่ไม่จงดูที่เขา ได้วางพระศพของพระองค์เถิดแต่จงไปบอกพวกสาวกของพระองค์ ทั้งเปโตรเถิดว่าพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจะเห็นพระองค์ที่นั่นเหมือนพระองค์ตรัสไว้แก่พวกท่านแล้วหญิงเหล่านั้นก็ออกจากอุโมงค์รีบหนีไปเพราะพิศวงตกใจจนตัวสั่นเขามิได้พูดกับผู้ใดเพราะเขากลัวครั้นรุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์เมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ทรงสำแดงพระองค์ให้ปรากฏแก่มารีชาวมักดาลาก่อนคือมารีคนที่พระองค์ได้ขับผีออก7ผีมารีจึงไปบอกพวกคนที่เคยอยู่กับพระองค์แต่ก่อนเขากำลังร้องไห้เป็นทุกข์อยู่เมื่อเขาได้ยินว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่มารีได้เห็นพระองค์แล้วเขาก็ไม่เชื่อภายหลังพระองค์ทรงปรากฏกายอีกรูปหนึ่งแก่ศิษย์2คน เมื่อเขากำลังเดินทางออกไปบ้านนอกศิษย์2คนนั้นจึงไปบอกศิษย์อื่นๆแต่เขาไม่ได้เชื่อ ภายหลังพระองค์ทรงปรากฏแก่สาวก11คนเมื่อเขาเอนกายลงรับประทานอยู่และทรงติเตียนเขาเพราะเขาไม่เชื่อและใจดื้อดึงด้วยเหตุที่เขาไม่ได้เชื่อคนซึ่งได้เห็นพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วฝ่ายพระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกว่าท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าว ประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนผู้ที่เชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอด แต่ผู้ที่ไม่เชื่อจะต้องถูกลงพระราอาชญา มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่น คือเขาจะขับผีออกโดยพระนามของเรา เขาจะพูดภาษาใหม่หลายภาษา เขาจะจับงูได้ ถ้าเขาดื่มยาพิษอย่างใดจะไม่เป็นอันตรายแก่เขา และเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระเยซูของพระเยซู ครั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งเขาแล้ว พระองค์ทรงถูกรับขึ้นไปในสวรรค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า พวกสาวกเหล่านั้นจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุกแห่งทุกตำบล และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงร่วมงานกับเขา และทรงสนับสนุนคำสอนของเขาโดยหมายสำคัญที่ประกอบนั้น เอเมน จบแล้วนะครับ เราจะไปต่อลูกาในวันรุ่งขึ้นนะครับ เอเมน